จากปากท่านเรวัชพูดถึงนิสัยสารวัตรแบงค์ผู้กำกับเบิ้มในเส้นทางตำรวจ ยังเป็นเรื่องสุดเศร้าและสะเทือนใจอย่างมากในวงการสีกากีกับกรณีการเสียชีวิตของทั้งพลตำรวจตรีศิวกรสายบัวหรือสารวัตรศิวะหรือสารวัตรแบงค์สวจุดสจุดทลจุดหนึ่งกกจุดสองบกจุดทลจุดและการตัดสินใจอันเฉียบพลันหลังเกิดความเครียดและกดดันอย่างหนักของพลตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์หรือผู้กำกับเบิ้มผกกจุดสองบกจุดทลจุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้านพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผบช.จุดปส.จุดพร้อมผู้การแต้มหรือพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตบผกจุดนจุดหนึ่งได้เปิดเผยผ่านรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการซึ่งช่วงตอนหนึ่งผู้การแต้มพลตำรวจตรีวิชัยระบุว่าทราบสาเหตุความสูญเสียมาจากความเครียดของพลตำรวจเอกวชิราน้องเครียดไม่ได้นอนสี่วันสี่คืนเพราะรับไม่ได้ที่พาน้องไปตายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดคำถามจะมองหน้าผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างไรซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนตำรวจและผู้บังคับบัญชารับรู้ก็ได้ส่งตำรวจและเพื่อนๆประกบดูแลแรงจูงใจเกิดจากสาเหตุนี้ผู้การแต้มเล่าสิ่งที่ได้สืบทราบมาขณะเดียวกันด้านพลตำรวจโทเรวัชเปิดเผยว่ากับพลตำรวจเอกวชิราเคยคุยโทรศัพท์กันน้องเป็นคนดีมากพลตำรวจเอกวชิราเป็นผู้กำกับการประเภทดีหนึ่งประเภทหนึ่งที่ผ่านมาเคยมีคนเอาเงินมาให้สามล้านบาทแต่พลตำรวจเอกวชิราไม่รับลูกน้องรองตอจึงออกไอเดียนำไปปรับปรุงกองกำกับการพลตำรวจเอกวชิราเป็นเด็กเรียบร้อยผมเพิ่งรู้ความจริงมาสาเหตุที่ตำรวจไปร่วมงานเลี้ยงทั้งตำรวจทางหลวงผู้กำกับสน.พญาไทสวจุดสสจุดสพจุดกระทุ่มแบนไปร่วมงานเนื่องจากจะไปเลี้ยงตำรวจที่จะเกษียณทุกคนต้องไปเพราะลูกน้องจะเกษียณพลตำรวจเอกวชิราก็เช่นกันส่วนสารวัตรแบงค์คนนี้ตรงเป็นไม้บรรทัดเลยพลตำรวจโทเรวัชระบุพลตำรวจเอกวชิราถือเป็นนักรบไม่น่ายิงตัวเองน่าจะรอกำนันนกประกันตัวออกมาก่อนและไปถามว่ามึงยิงลูกน้องกูทำไมอย่างไรก็ตามพลตำรวจโทเรวัชยังระบุอีกด้วยว่าหลังจากที่ได้สืบทราบมาก็พบว่าพลตำรวจตรีศิวกรและพลตำรวจเอกวชิรานายตำรวจทั้งสองคนนี้เขาเป็นพี่น้องที่รักกันมากไปจากบช.จุดกจุดด้วยกันทั้งสองคนเป็นเด็กที่บิ๊กก้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผบช.จุดกจุดด้วยกันเป็นทีมที่สุดยอดฝีมือทั้งคู่สองคนนี้รักกันมากเหมือนพาน้องไปตายแล้วปกป้องไม่ได้